ข่าวด่วนครับทุกคน มาลัยวันขึ้นบ้านใหม่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหกแสนแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนอื่นเลยครับทุกคนต้องขอแสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและครอบครัวก่อนเลยนะครับและที่สำคัญครับทุกคนต้องขอชื่นชมครับไปทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ครับทุกคนที่โอ้เรียกได้ว่ารวบรวมมาลัยนะครับตั้งแต่ตั้งแต่หลายเดือนที่ผ่านมาแล้วครับทุกคนและตอนนี้นะครับทางด้านพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ก็ได้ออกมาโพสต์ล่าสุดเนี่ยบอกว่ามาลัยขึ้นบ้านใหม่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับปิดยอดที่ หกแสน บาทขอบคุณ เอฟ ซี พลังเงียบนะครับขอให้เฮงเฮงรวยรวยครับผมนี่คือข้อความครับทุกคนที่พ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ได้มีการโพสต์เอาไว้บนแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนะครับท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับครับทุกคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นแสดงความยินดีครับทุกคนกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันอย่างล้นหลามนั่นเองโอ้โห เยอะมากๆเลยครับทุกคนเรามองว่าพ่อกานต์ชัยไลฟ์เนี่ยถึงเดือนไหมครับทุกคนแค่เดือนเดียวนะหรือไม่ถึงเดือนนะหกแสนแตกแล้วเนี่ยครับทุกคนปังมากๆเลยนะครับแล้วก็ใกล้จะถึงเข้ามาทุกวันทุกวันแล้วครับสำหรับวันขึ้นบ้านใหม่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนในวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับใครจะไปบ้างคอมเมนต์มาหน่อยและใครคือนะครับทุกคนใครคือคนที่โอนมาลัยให้กับน้องบ้างที่ฟังมิมอยู่ตรงนี้คอมเมนต์มาหน่อยนะครับในจำนวน หกแสน นี้นะครับทุกคนก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับด้วยนะครับที่รักแล้วก็เอ็นดูเมตตาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขนาดนี้ครับทุกคนนี่แหละคือรักแบบไม่มีเงื่อนไขนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นมากกว่าคำว่าหมอลำครับทุกคนสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนั่นเองครับทุกคนอุ๋งอิ๋งแรงอย่างต่อเนื่อง วันนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยได้มีการอ่านข่าวไปครับทุกคนสำหรับรีสอร์ทที่กบินตอนนี้คือเต็มทั้งหมดนะครับคนแห่เข้ามาชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเยอะมากๆจนทางด้านผู้ใหญ่บ้านครับทุกคนได้ออกมาประกาศกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนความแรงของน้องนี่คือแบบไม่แผ่วจริงๆนะครับใครที่มาชมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนเป็นหมื่นๆคนเนี่ย โอ้โหทุกคนดูสิครับ ทุกคนไปดู Facebook ของบอสโจตอนนี้นะครับทุกคนลงคลิปวิดีโอคือคนแบบ หลั่งไหลกันเข้ามาจากไหนไม่รู้ครับเพียบเลยวันนี้นะครับที่กบินบุรีนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับไม่ว่าน้องจะไปปรากฏตัวที่ไหนครับทุกคนแฟนๆก็หลั่งไหลไปเนาะเขาเรียกว่าอะไรบุญหลายสายยาวครับบางคนเนี่ยก็อยากจะเจอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยากจะเจอน้องตัวเป็นๆอยากจะจับมืออยากจะเห็นด้วยตาตัวเองครับบางคนบอกว่าดูแต่ในโซเชียลนะครับไม่เคยดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบสดๆเลยวันนี้แหละฉันจะไปดูอุ๋งอิ๋งให้ได้มาเล่นใกล้ๆบ้านฉันใช่ไหมครับทุกคนนะ ปังมากนะครับ จนทางด้านรีสอร์ทเนี่ยครับทุกคนเต็มทุกพื้นที่เลยวันนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเป็นทางด้าน ผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ผู้ใหญ่บ้านก็คือโอ้โหเปิดศาลาการประเรียนให้เลยอ่ะนะครับทุกคนทางวัดเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วนะครับทุกคนใครที่ ไม่มีที่นอนหรือว่าหาไม่ได้จริงๆเพราะว่าต้องเดินทางไกลเนี่ยครับทุกคนเดินทางกลับไกลบางคนเดินมาหลายเดินทางมาหลายร้อยกิโลนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าสมมุติว่าไม่มีที่พักจริงๆคือต้องนอนจริงๆเนี่ยเพราะว่าถ้านอนบนรถก็จะเก็บเปลืองน้ำมันครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องเนี่ยไปนอนได้ทางผู้ใหญ่บ้านก็เตรียมที่พักไว้ให้นั่นเองครับทุกคนสุดยอดมากๆนับถือน้ำใจนะครับทุกคนทางทีมงานวัสดุมากๆเลยครับทุกคนปราจีนบุรีนะโอ้โหวันนี้อุ๋งอิงเป็นเหตุจริงๆครับทุกคนและทุกคนคิดดูนะวันขึ้นบ้านใหม่อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับใครที่จะเดินทางไปจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ค้างคืนตอนนี้โทรไปจองรีสอร์ทไว้ก่อนเลยครับพ่อพ่อแม่แม่ ต้องจองไว้ตอนนี้เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยเต็ม เหมือนที่วันนั้นอุ้มอิ่มข่าวกระแสไปครับทุกคนอุ้มอิ่มหารีสอร์ทที่จะอาบน้ำนะครับหารีสอร์ทอาบน้ำหารีสอร์ทแต่งตัวเนี่ยปรากฏว่า เต็มนะครับคือวันนั้นโชคดีที่มีอยู่นอกๆครับอยู่นอกๆเมืองเลยนะครับทุกคนอุ้มอิ่มก็เลยได้ที่นั้นแหละไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนที่จะไปบ้านน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนนี่แหละอุ๋งอิงหรือว่าระบบอุ๋งอิงครับทุกคนวันนี้นะครับจนทางด้านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยออกมาประกาศด่วนนะครับรีสอร์ทเต็มทุกที่จริงๆนี่แหละครับทุกคนระบบอุ๋งอิงแล้วก็วันนี้โอ้โหไม่อยากจะคิดวันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นงานน่าจะเป็นงานเก็บบัตรไหมครับทุกคน งานเก็บบัตรนะไม่ใช่งานฟรีนะโอ้โห ทุกคนเนาะยอมใจนะครับ ยอมใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนกระแสเขาแรงดีไม่มีตกจริงๆนะครับแฟนๆเนี่ยแห่หลั่งไหลกันแบบนะจากไปชมอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับเนาะทุกคนนี่แหละกระแสของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วน้องเป็นคนที่ชอบทำบุญนะครับเป็นคนที่ ชอบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะชอบทำบุญเป็นคนที่วางตัวดีกตัญญูเนาะแฟนๆก็อยากจะแห่ไปชมน้องกันนะทุกคนอย่างวันนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นแล้วว่าโอ้โหลูกสาวเนี่ยกระแสแรงมากเหลือเกินนะครับส่งกำลังใจไปให้น้องครับทุกคนแล้วก็ขอให้น้องเนาะปังๆดังๆเปรี้ยงๆแบบนี้ตลอดไปนั่นเองครับทุกคนเนาะอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับน้องเป็นคนหนึ่งเลยที่ แม่เป็นแม่เหล็กดึงดูดเป็นตัวชูโรงนะทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่แม่อุ้มอิ่มข่าวกระแสพูดเอาไว้เนี่ยบอกว่าโอ้โหคนไม่รู้มาจากไหนนะครับมาดูอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกันแบบหลั่งไหลกันเข้ามาดูแบบเยอะมากๆเลยทีเดียว นะครับ น่ารักมากแล้วก็สุดยอดมากๆเลยนะครับทุกคนอ่ะแล้วก็ในส่วนของอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเนาะสำหรับอุ๋งอิงครับทุกคนสิ่งที่น้องห่วงมากๆที่สุดอ่ะนั่นก็คือสิมีคนมาเบิงหลาบอนี่คือสิ่งที่น้องห่วงครับทุกคนแต่อันยะทุกงานนะอุ๋งอิงนะนะครับน้องจะชอบเป็นห่วงว่า เฮ้ยนะครับจะมีแบบคนมาดูไหมวันนี้หน้างานเป็นยังไงบ้างก่อนที่น้องจะออกมาโชว์อะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่ทุกครั้งที่น้องถามทุกงานที่น้องถามนะครับงานนั้นก็คือแบบว่าโอ้โหนะจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรจะได้แบบรับเสียงตอบรับเนี่ยดีมากๆแฟนคลับก็จะแบบหลั่งไหลกันเข้ามานะครับวันนี้อุ๋งอิ๋งเป็นเหตุอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้อุ๋งอิ๋งเป็นเหตุอีกแล้วนะครับนะครับวันนี้ลูกสาวเป็นเหตุอีกแล้วรีสอร์ทเต็มโอ้ยดีใจเนาะทุกคนนี่แหละคือคนที่ขับเคลื่อนนะครับคนที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับคนที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดีนี่แหละครับทุกคนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละเนาะทุกคนคนที่ขับเคลื่อนคนที่อะไรยังไงนี่คือแบบสุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับอิ่มข่าวกระแสก็ต้องฝากทุกคนด้วยกดไลค์กดแชร์เนาะบรรยากาศคือขนลุกมากแล้วก็วันนี้อุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ไปหาพ่อโจนะแล้วก็ไปบอกพ่อโจว่าพ่อลืมลาแล้วบ่เห็นลาเป็นทางผ่านบ่อะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ทุกคนวันนี้ลูกสาวแบบเข้าไปบ่นพ่อโจนะเออในรถตู้เลยพ่อโจก็บอกว่าพ่อนี่ทั้งเหตุงานนะครับทั้งคุยกับผู้กำกับคายอ้ออะไรต่างๆนะครับวันนี้ก็น่ารักกันไปสำหรับบรรยากาศพ่อลูกคู่บุญนะครับเนาะสำหรับพ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนที่กลัวไม่มีที่พักเนาะเดินทางไกลอุ้มอิ่มยังไงอุ้มอิ่มก็แนะนำอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยพักเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อพักที่นั่นเลยอย่าขับรถกลับเนาะบางทีกลับดึกๆแบบนี้ก็อันตรายนะครับรถเยอะนะครับทุกคนเนาะก็ถ้าใครไม่มีที่นอนหรือว่าเดินทางมาไกลๆมาทำบุญอะไรต่างๆไม่มีที่นอนก็สามารถนะทุกคนเข้าไปนอนพักได้ที่ศาลาการเปรียญที่วัดสะดูเนาะทุกคนที่วัดสะดูนะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ